สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา สาธิตนะครับวิธีการใช้ตัว Smart Clip Device นะครับผม รุ่นนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ตัวเครื่องพิมพ์นะครับผมก็คือจะเหมาะกับ ลูกค้าหรือผู้ใช้งานที่มีสมาร์ทโฟนของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากซื้อสมาร์ทโฟนเพิ่มนะครับอยากจะซื้อปรินเตอร์สักตัวหนึ่งแล้วก็เอาไปออกบูธนะครับซึ่งตัวนี้จะตอบโจทย์กับ สำหรับลูกค้าที่มีมือถืออยู่แล้วและไม่อยากจ่ายเงินเพิ่มนะครับผมก็ซื้อตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับทีนี้ ตัวแอปที่รองรับได้ตอนนี้นะครับทางบริษัททำการ test และทดสอบแล้วก็คือตัว r o y w o r d นะครับผมซึ่งมันเป็นฟรีแอปอยู่แล้ว คนใช้งานเนี่ยสามารถไปโหลด ใช้งานสร้างบัญชีแล้วก็ซื้อตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับกับตัวที่2ก็คือเป็น Flow Account นะครับผมตัวนี้ก็ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถสั่งปริ้นได้นะครับผ่านระบบ Flow Account ที่เป็นตัว Cashier POS นะครับทีนี้ ในกล่องเนี่ยครับผมก็จะมีตัว เครื่องละ1นะครับแล้วก็จะมีสายUSB Type C นะครับเอาไว้ชาร์จไฟนะครับแล้วก็มี ตัวกระดาษความร้อนนะครับผมแล้วก็มีตัว เมนนวลนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันนะครับว่าทำงานยังไง อันนี้เก็บไว้นะครับ ตัวเครื่องนะครับผม จะใช้หรือจะ support เฉพาะตัว Android เท่านั้น นะครับ iOS จะไม่ได้นะครับจะ support ได้แค่ Android เท่านั้นนะครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับอันดับแรกเลยคือ เปิด ฝาเครื่องนะครับเปิดขึ้นมานะครับผม แล้วก็ วางกระดาษความร้อนลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ปิด กดลง เรียบร้อยนะครับ จากนั้นทำการเปิดเครื่องนะครับ อธิบายปุ่มก่อนนะครับปุ่มเนี่ยมันจะมี2ข้างนะครับผม ข้างนี้จะมี2ปุ่มนะครับปุ่มนี้ ปุ่มแรกนะครับอันนี้จะเป็นตัว เอาไว้สแกนบาร์โค้ดนะครับปุ่มที่2จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องและเป็นปุ่มฟีดกระดาษในตัวนะครับผมวิธีการเปิดเครื่องกดปุ่มค้างไว้ แล้วก็ปล่อย นะครับผมพอเรากดอีกหนึ่งครั้ง จะเป็นการฟีดกระดาษออกนะครับ อันนี้ก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มกดสแกนบาร์โค้ดเหมือนกันนะครับแต่ตัวบาร์โค้ดเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ทดสอบทำการสแกนนะครับผมต้อง รออัปเดตเฟิร์มแวร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับเวลาใส่ สมาร์ทโฟนนะครับมันจะมีสปริง อยู่แล้วนะครับ ดันอย่างนี้กดดันเข้าไป นะครับแล้วก็ให้มันลงล็อก อย่างนี้นะครับนี่ฮะ ก็คือจะเหมาะกับคนที่มีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปไม่ต้องซื้อสมาร์ทโฟนเพิ่มนะครับผม เวลาเราจะไม่ใช้งานแล้วหมายความว่าจะไปที่อื่นปิดร้านแล้วเราก็แค่ถอด กลับบ้าน อันนี้ก็วางไว้ชาร์จไฟทิ้งไว้ พอเปิดร้านขึ้นมาแล้วก็เอามือถือของเรา มาใส่ นะครับผมประมาณนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ อันดับแรกเลยเปิด สมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ มาที่ บลูทูธนะครับ อันนี้ผมจะ ตัดการเชื่อมต่อก่อนนะครับ โอเคนะครับ เปิดบลูทูธขึ้นมาแล้วก็ทำการกดค้นหานะครับ ค้นหาสัญญาณนะครับ จะขึ้นเป็นบาร์โค้ดบวกปรินเตอร์ก็คือเป็นตัวเครื่องตัวนี้เลยนะครับผมจิ้มเข้าไป เรียบร้อยนะครับทำการเชื่อมต่อแล้ว นะครับผมทำการเชื่อมต่อแล้ว ต่อมานะครับ กลับมาที่หน้า Home นะครับ อันดับแรกผมจะทดสอบตัว แอป Rivert ก่อนนะครับผมก็ ผมขออนุญาตวางนะครับ จิ้มเข้าไปที่แอป Rivert นะครับ โอเค ครับ อันดับแรกนะครับ มาที่แท็บเมนูบนซ้ายนะครับ มาที่การตั้งค่า จากนั้นให้มาที่ตัวเครื่องพิมพ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยปกติแล้วก็คือว่ามันจะไม่มีตัว ปรินเตอร์นะครับ ซึ่งทางคนใช้งานเอง สามารถกดเพิ่มปรินเตอร์ได้ตรงปุ่มข้างล่างนี้ จิ้มเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ชื่อ เครื่องพิมพ์เข้าไป ตรงนี้ผมจะทดสอบเป็นตัว receive
ยานี้ได้ปะ
จากนั้นเลือกตัวเครื่องพิมพ์นะครับ ตรงเครื่องพิมพ์ให้เลือกเป็นรุ่นอื่นๆครับ รุ่นอื่นๆนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อให้เลือกเป็น บลูทูธ จากนั้นกดค้นหา นะครับ จะขึ้นเป็นบาร์โค้ดบวกปรินเตอร์ นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้แล้ว <coughs> ที่เราเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ
นี่
จิ้มเข้าไป ส่วนหน้ากว้างนะครับ เปลี่ยนจาก 80 mm เป็น 58 ครับผม แล้วก็ มาตรงคำว่าพิมพ์ใบเสร็จและบิล ตรงนี้ก็คือกดเปิด แล้วก็พิมพ์ใบเสร็จอัตโนมัติกดเปิดครับผม เสร็จแล้วกดทดสอบพิมพ์ สังเกตว่าตัวปรินเตอร์จะทำงานแล้วนะครับ ถ้าเป็นรอยเวิร์ดเวลาเราจะฉีกกระดาษนะครับ ให้กดปุ่ม feed 1ครั้งนะครับ ให้ทำการ feed กระดาษออกมา 1 ครั้งนะ แล้วก็ค่อยฉีก นะครับผม อันนี้จะเป็นเอกสารตัวอย่างนะครับ หลังจากที่ทำการตั้งค่าเสร็จแล้วให้กดบันทึก นะครับ จากนั้นลองทดสอบขายดูนะครับ ชำระเงินนะครับผมจ่ายเป็นเงินสด เห็นไหมฮะ โอเคเสร็จแล้วกดฟีดหนึ่งครั้ง แล้วก็ฉีก เรียบร้อย นะครับง่ายนะครับผม ต่อมาครับตัว แอปนะครับ Flow Account นะครับผม โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทำการกด ตั้งค่าเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับมาที่แท็บเมนูบนซ้าย แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีหัวข้อคำว่าการตั้งค่า นะครับจากนั้น ให้มาที่คำว่า ตั้งค่าเมนู Cashier POS นะครับผมจิ้มเข้าไป จะมีคำว่าเครื่องพิมพ์นะครับก็จิ้มเข้าไปที่เครื่องพิมพ์ นะครับจากนั้นก็พิมพ์ชื่อเครื่องพิมพ์เข้าไปแล้วก็การเชื่อมต่อบลูทูธให้เราคลิก1ครั้งนะครับ ตัว Flow Account เนี่ยเขาจะติ๊กถูกไว้เลยเพราะว่าเราทำการเชื่อมต่อบลูทูธไว้แล้วนะครับก็จิ้มเข้าไปเสร็จแล้วก็ เนี่ยจิ้มตรงนี้เข้าไปนะแล้วก็กด บันทึกเสร็จแล้วก็กดกลับออกมานะครับ ขนาด ใบเสร็จนะครับเลือกเป็น58ครับผม นะครับจากนั้นกดทดสอบพิมพ์ โอเคตรงนี้ไม่ต้องกดฟีดนะครับเพราะว่าตัว Flow Account เนี่ยเขาจะ ออกแบบเอกสารให้ฟีดออกมาเผื่อแล้วนะครับอันนี้คือจะเป็น หน้าตาของบิล Flow Account นะครับ เวลาขายนะครับ ผมก็กลับมาที่เมนูแล้วก็มาที่แคชเชียร์ เสร็จแล้วก็ทำการเลือกสินค้า นะครับ อันนี้ผมจะทดสอบ สินค้าทดลองนะครับ100โอเค กดเสร็จสิ้น โอเคเก็บเงินครับ แล้วก็จ่ายเป็นเงินสด ผมจ่ายเป็น200 บาท กดเสร็จสิ้น โอเคครับตรงนี้ ตัวแอปเขาจะมีการให้เรากดนะครับว่าลูกค้าต้องการใบเสร็จรับเงินไหมหรือเริ่มออเดอร์ใหม่ถ้าเริ่มออเดอร์ใหม่ก็คือเป็นการเปิดบิลใหม่เลยโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ใบเสร็จแต่ถ้าเราต้องการพิมพ์ใบเสร็จนะครับให้กดคำว่าเลือก ลูกค้าต้องการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินครับ แล้วก็กดคำว่าพิมพ์ใบเสร็จ นะครับผมทีนี้ตัวแอปจะทำการส่งค่ามาที่ตัวเครื่องพิมพ์นะครับตัวเครื่องพิมพ์ก็จะทำการปริ้นบิลออกมานะครับผมแล้วก็ ฉีก นะครับ เรียบร้อยนะครับ เวลาไม่ได้ใช้งานแล้วนะ ก็แค่ทำการ ปิดกลับไปที่ปุ่ม Home แล้วก็ถอดออก นะครับ ง่ายเลย อันนี้ก็เก็บไว้ชาร์จแบตไว้ตอนปิดร้าน แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ แค่นั้น ครับผม